เมื่อต้นปีวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมก็หกเดือนที่แล้วก็ได้ แถลงนโยบาย ทิศทางการดำเนินนโยบายของธปท.ปี ห้าหก นะครับ ก็ได้ฝากข้อความสำคัญเอาไว้ สอง สองข้อด้วยกัน ข้อหนึ่งก็คือว่าแนว ในการดำเนินนโยบายปี ห้าหก ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น เรื่องการพยายามรักษาสมดุลระหว่างการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศ กับ ความเสี่ยงด้านเสถียรภาพทางการเงินแล้วก็พวกหนี้ครัวเรือนต่างๆคือพยายาม คิดว่าโจทย์ประมาณอย่างนั้นนะครับ อีกข้อหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ ชี้เห็นความสำคัญของการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงาน นโยบายเศรษฐกิจ ในเชิงสร้างสรรค์ที่จะ นำประเทศไปสู่ ความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืนที่เราเห็นความสำคัญนะครับ ก็วันนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคมก็หก หกเดือนผ่านไปก็คิดว่า มีอย่างน้อยสองเรื่องที่อยากจะถือโอกาสแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับพวกเรา อันที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของ ความเคลื่อนไหวที่สำคัญในเศรษฐกิจการเงินโลก แล้วก็ผลกระทบที่จะมีต่อ ประเทศไทยนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็นต่อเนื่องเรื่องของความร่วมมือในเชิงสร้างสรรค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเท่าที่เรามองไปใน อนาคตเนี่ย เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมาก แม้ว่าหลายเรื่องที่จะได้ พูดหรือให้ข้อมูลต่อไปก็จะเห็นว่า บางเรื่องก็จะอยู่นอกขอบเขต โดยตรงของเครื่องมือของนโยบายการเงิน แต่ว่าเราก็คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ ถ้าแบงก์ชาติจะ มีโอกาสช่วยอำนวยให้ เราได้เห็นวิสัยทัศน์ร่วมกันก็จะเป็นเรื่องที่ที่เป็นประโยชน์นะครับ ในสองข้อที่จะแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นก็มีความสัมพันธ์กันนะฮะ ก่อนที่จะลงไปในรายละเอียดเนี่ยก็อยากจะเปรียบเทียบ อุปมาอุปไมยที่สำคัญในเศรษฐกิจโลกเนี่ยเวลานี้ เท่าที่เราประเมินดูก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจประเทศไทย อยู่พอสมควร แต่ว่าเราก็คิดว่าเราน่าจะรักษาสถานะแล้วก็ผ่านพ้น ความผันผวนต่างๆไปได้ดี บางคนก็เปรียบเทียบว่า ผลที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คล้ายๆใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษว่า headwind กับ tailwind นะครับ Headwind กับ Tailwind ก็เหมือนพวกเราบางคนที่เคยมีประสบการณ์นั่งเครื่องบินเนี่ย เวลานั่งเช่นประเทศไทยไปยุโรปเนี่ยกัปตันก็จะบอกว่า <coughs> วันนี้อาจจะกินเวลามากขึ้นชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าด้านหน้ามีลม ลมปะทะก็เพราะฉะนั้นกว่าเครื่องบินจะบินไปได้ก็จะใช้เวลามากกว่าปกติที่บอกเอาไว้ เพิ่มขึ้น เช่นหนึ่งชั่วโมง แทนที่จะเป็นสิบเอ็ดชั่วโมงก็เป็นสิบสองชั่วโมงอีกเป็นต้นก็เป็น headwind ในทางกลับกันก็ บินขากลับบางทีเขาบอกว่า เออ มี tailwind คือว่ามีลมช่วยตรงหาง ให้มันเร็วขึ้นแทนที่จะสิบเอ็ดชั่วโมงก็เหลือสิบชั่วโมงก็เป็น tailwind เพราะฉะนั้นไอ้ลม มันจะทำให้เศรษฐกิจเราไปข้างหน้าหรือว่า ไปได้เร็วขึ้นหรือว่าช้าลง ดูรูปการแล้ว ความเคลื่อนไหวเศรษฐกิจโลกก็จะมี ผล อาจจะบางเรื่องก็จะเป็น headwind บางเรื่องก็จะเป็น tailwind แต่น้อยครั้งที่เราจะ กลับมาดูส่วนสำคัญของ อุปมาอุปไมยอันนั้นก็คือตัวเครื่องบิน ก็คือสมรรถนะของตัวเครื่องบินว่าจะ สามารถรักษาสมดุลแล้วก็ พาผู้ผู้โดยสารไปได้ด้วยความปลอดภัยเพียงไร ตัวเครื่องบินนั่นเองก็คือจุดแข็งหรือว่าข้อจำกัดของเศรษฐกิจประเทศไทย เช่นที่ แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันในสองข้อนี้ก็ว่าไปแล้วก็จะมีความสัมพันธ์กันซึ่งดังจะให้ได้เห็นต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะตอบคำถามก็จะพูดสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็พูดถึงความเคลื่อนไหวสำคัญของเศรษฐกิจโลกซึ่งก็จะมีผลต่อ เศรษฐกิจไทยในลักษณะที่เป็น บางเรื่องก็จะเป็น headwind บางครั้งก็จะบางเรื่องก็จะเป็น tailwind ให้ให้กับประเทศไทยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่อยากจะพูดในส่วนที่สองก็คือว่า มองไปข้างหน้าเนี่ย มีความสำคัญที่เราจะต้องสำรวจตัวเราเองคือสำรวจเศรษฐกิจไทยว่ามีจุดแข็งหรือมีข้อจำกัดอะไร ที่จะนำพาให้เศรษฐกิจไทยเนี่ย <coughs> ไปสู่เป้าหมายด้วย ด้วยความปลอดภัยด้วยดีแล้วก็มีศักยภาพที่ดีนะครับนี่ก็ ก็ในในจุดเริ่มต้นก็ตั้งอุปมาอุปไมยอย่างนั้นไว้ก่อนก่อนที่จะลงในรายละเอียดนะครับ ในส่วนที่หนึ่งเรื่องความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเวลานี้ก็ หนีไม่พ้นถ้าพูดถึงว่าจุดฮอตสปอตที่เป็นไฟสีแดง สองจุดที่เรียกร้องความสนใจของคนในโลกนี้ก็มีอยู่สองจุดใหญ่ด้วยกันจุดหนึ่งคือที่สหรัฐอเมริกานะครับ แม้ว่าระยะหลังเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาสัดส่วนอาจจะ ลดลงบ้างแต่ก็ยังใหญ่สุดในโลกนะฮะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเชิงของแชร์ของเศรษฐกิจของโลกเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ ย่อมเป็นที่สนใจของชาวโลกนะครับเพราะว่าเป็นเศรษฐกิจที่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ส่วนของ จีน แม้ว่าจะประมาณครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ก็เรียกว่าเติบโตค่อนข้างเร็วแล้วก็ในระยะหลังก็มีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจโลกนะครับ โดยเฉพาะ เศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียนี้ก็สัมพันธ์กับเศรษฐกิจจีนอยู่ไม่น้อย ประเด็นของสหรัฐอเมริกาวันนี้อย่างที่พวกเราก็คงทราบดีก็คือ ข่าวคราวเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินของเขาว่าเขาจะเริ่มถอยจาก มาตรการการเงินที่ผ่อนคลายแบบสุดๆของเขาเมื่อไหร่ และ อย่างไร นี่ก็เป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจส่วนของเศรษฐกิจจีนก็ เนื่องจากว่าในระยะหลังเนี่ยก็มีการชะลอตัว โดยเฉพาะข่าวคราวล่าสุดก็ชะลอตัวอย่างมีนัยสำคัญประกอบกับข่าวคราวที่ออกมาจากทางประเทศจีนว่าทางการของเขาก็อยากจะถือโอกาสนี้เนี่ยปรับ โครงสร้างบางอย่างหรือปรับ ความเรียบร้อย สร้างความเรียบร้อยในระบบสถาบันการเงินของเขา เพราะฉะนั้นไอ้สองจุดนี้ก็เป็น เป็นจุดสำคัญที่ที่อยู่ในความสนใจของเรานะครับ ทีนี้ถามว่ามันมีนัยยะยังไงนะครับ อย่างของ ข่าวข่าวทางสหรัฐอเมริกาแน่นอนนะฮะก็ช่วงที่เขาดำเนินนโยบายการเงินแบบสุดๆเนี่ยมันก็มีผลทำให้อัตราดอกเบี้ยในประเทศต่างๆรวมทั้งพวกเศรษฐกิจ เราเรียกว่าเศรษฐกิจเกิดใหม่ทั้งหลายเนี่ยอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำ นะครับอันนี้ตัวตัวอย่างการศึกษาหนึ่งเนี่ยในกราฟข้างบนเนี่ยบอกว่าในช่วงซึ่งเขาดำเนินนโยบายการเงินแบบแบบผ่อนคลายมากๆเนี่ยมีส่วนที่กดทำให้ดอกเบี้ยของเศรษฐกิจเหล่านั้นที่พูดถึงเนี่ยต่ำลงค่อนข้างมากนะครับ แล้วถ้าแยกแยะออกมาก็คือว่า เป็นส่วนที่ ที่เป็นภาวะดังกล่าวเนี่ยเป็นสีแดงเนี่ยตั้งเยอะ หรือถ้าดูเฉพาะปัจจัยภายในประเทศของประเทศต่างๆเหล่านั้นเนี่ยดอกเบี้ยน่าจะจะไปในทางสูงมากกว่ารวมๆเป็นทางต่ำแบบสีเหลืองนะครับสีเหลืองคือตัวรวมนะฮะแต่พอแยกแยะ เกิดจากภาวะ ตลาดการเงินโลกที่ท่วมด้วยสภาพคล่องก็เป็นสีแดงเห็นจากปฏิกิริยาในเชิงประจักษ์ก็คือว่าเพียงข่าวข่าวว่าสหรัฐอเมริกาจะ อาจจะอาจจะถอยในเรื่องผ่อนคลายนี้ก็ทำให้อัตราดอกเบี้ยระยะยาว ของประเทศต่างๆกระตุกขึ้นตามกราฟล่างซ้ายเนี่ยที่เห็นอย่างค่อนข้างมากก็เช่นอย่างตุรกีอินโดนีเซีย กระตุกตั้ง สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยก็น้อยกว่าคนอื่นนะในเชิงเปรียบเทียบเห็นเป็นลูกศรสีแดงนะครับ แต่ก็ก็ปรับขึ้น มีข่าวข่าวมาก็กระทบทำให้ ดอกเบี้ยระยะยาวก็กระตุกขึ้นบ้างแต่ว่าในเชิงเปรียบเทียบก็จะเห็นว่า ของไทยก็ดีหน่อยนะก็แสดงถึง ภาวะในตลาดการเงินที่ของเราที่มีเสถียรภาพพอควร แต่ภาพในภาพใหญ่ของโลกก็จะเห็นทันทีขณะนี้มีความอ่อนไหว ในตลาดการเงินค่อนข้างมากเพียงแค่ข่าวคราวว่าเขาจะถอยนิดหน่อยก็มีการกระตุกขึ้น แล้วก็ทางขวามือก็แสดงให้เห็นว่าอัตราแลกเปลี่ยนโดยสะท้อนออกมาที่ดัชนีค่าเงินดอลลาร์ที่เป็นกราฟสีน้ำเงินก็ ก็ไปในทางที่ที่แข็งขึ้นแล้วก็มีความผันผวนอยู่ไม่น้อยนะครับ ส่วนของเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็ หลังวิกฤตเศรษฐกิจเอเชียปีเก้าเจ็ดเนี่ย เราช่วยจะเห็นเศรษฐกิจจีนมีอัตราการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าในระยะหลังก็ อัตราการเติบโตดังกล่าวที่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ค่อยๆโน้มต่ำลงมา มาในระยะหลังก็ค่อนข้างต่ำเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้ามองทางขวามือก็จะ เห็นทันทีว่าระยะหลังเนี่ยเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียหลายประเทศเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเศรษฐกิจจีนค่อนข้างมากถ้าลำพังวัดเฉพาะ สัดส่วน ของ การส่งออก ต่อ จี ดี พี ไปประเทศจีนกับฮ่องกงเนี่ยของสิงคโปร์สูงถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไต้หวัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยก็ประมาณเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าถ้าจีน เศรษฐกิจจีนชะลอตัวแน่นอนก็อยู่ในความสนใจของของอื่นๆนะครับของเศรษฐกิจอื่นๆครับอันนี้ก็เป็นตัวเสริมเท่านั้นเองว่าถ้าพูดถึงความเคลื่อนไหวหรือฮอตสปอตขณะนี้ก็ที่อยู่ในความสนใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็แน่นอนก็จะมีผล กระทบทั้งทางระยะสั้นกับระยะยาวกับเศรษฐกิจอื่นๆแล้วก็การกระทบทั้งระยะสั้นระยะยาวนี้ก็อาจจะมาทั้งช่องทางในตลาดการเงินแล้วก็เศรษฐกิจจริงได้นะครับ ถ้าเป็นระยะสั้นอย่างเศรษฐกิจจริงก็อาจจะกระทบมาที่เรื่องของ การเติบโตที่เกี่ยวข้องกับภาคการส่งออกนะครับ หรือพวกความสัมพันธ์ทางการค้าก็มีส่วนทำให้อัตราการเติบโตของประเทศคู่ค้าปรับเปลี่ยนไป หรือมาในรูปของความความผันผวนในค่าเงินแล้วก็เกี่ยวข้องกับการค้าการลงทุน ผลกระทบระยะสั้นต่อตลาดการเงินก็จะมีเรื่องความผันผวนหรือการเคลื่อนย้ายเงินทุนนะครับส่วนผลกระทบระยะยาวในเศรษฐกิจจริง การที่เศรษฐกิจต่างๆพัฒนาขึ้นมีชนชั้นกลางรายได้เพิ่มขึ้นก็แน่นอนก็มีผลต่อการค้าการลงทุนภาคการเงินเงินทุนจากต่างประเทศ ก็ จะเน้นสนใจไปที่ประเทศต่างๆที่มีศักยภาพในการเติบโตผลกระทบทั้งระยะสั้นระยะยาวพวกนี้เนี่ยมี โอกาสเป็นทั้ง tailwind หรือ headwind ได้ทั้งคู่นะครับอย่างที่พูดในตอนต้น อย่างตัวอย่างเช่น การที่ประเทศไทยเนี่ยเข้าไปอยู่ใน supply chain ของพวกเศรษฐกิจอย่างเช่นประเทศจีนอย่างนี้ เป็นต้นเนี่ยก็มีส่วนถ้าเศรษฐกิจจีนเติบโต สูงขึ้น แล้วก็มีส่วนที่เป็นเป็นแรงผลักทำให้เศรษฐกิจเราเนี่ยเติบโตได้นะครับในทางกลับกันถ้า มีข่าวคราวทำให้เขาเศรษฐกิจเขาชะลอตัวมีความผันผวนในเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน อย่างเช่นของสหรัฐอเมริกาอย่างนี้นั่นก็มีส่วนทำให้เป็น ตัว headwind ที่ทำให้ เศรษฐกิจ ของเราอาจจะได้รับผลกระทบได้นะครับแต่ว่าตัวที่สำคัญก็คือว่าจุดแข็งหรือข้อจำกัดของ เศรษฐกิจไทยเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับโดยทั่วๆไปก็ในภาวะที่ผันผวนอย่างนี้เนี่ยซึ่งของเศรษฐกิจโลกในการปรับตัวในเชิงโครงสร้างวัฏจักร อาจจะเป็น สามถึงห้า ปีภายในอาจจะมีประเด็นปัญหาในเชิงโครงสร้าง โดยทั่วไปการดำเนินนโยบายเรื่องต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยถ้าระยะสั้น ก็มักจะคำนึงถึงเรื่อง margin of safety ก็คือว่ามี กันชนเผื่อเหนียวเอาไว้นะครับ คือ การทำเรื่องต่างๆก็ต้องเผื่อไอ้ความผันผวนว่าถ้าไม่เป็นไปอย่างที่คาดเนี่ย เราจะทนทานได้แค่ไหน แต่ถ้าความผันผวนนั้นเนี่ยมี ลักษณะที่เป็นระยะยาวเนี่ย โดยทั่วไปก็พยายามรักษาสมดุลในเรื่องต่างๆไว้ ไม่ให้มันเอียงกระเทเล่สุดขั้วไปในทางใดทางหนึ่งเพราะว่า ก็จะมีความเสี่ยงภัยค่อนข้างมาก สำหรับเศรษฐกิจไทยเนี่ยเวลานี้เอา headwind เอา tailwind รวมกับจุดแข็งข้อจำกัดต่างๆของเราเนี่ยก็คิดว่าเศรษฐกิจปีห้าหกเนี่ย เท่าที่ทางแบงก์ชาติประมาณการก็คิดว่าโตได้ในระดับประมาณ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับปีหน้าก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตัวที่สำคัญก็คือว่า จุดแข็ง แล้วก็ข้อจำกัดของเราเนี่ยคืออะไรแล้วก็สอดคล้อง ที่จะนำ เราเศรษฐกิจเราเนี่ยฝ่าฟันไปข้างหน้าอย่างไรนะครับในกรณีของ งานของธปท.แน่นอนนะฮะ เราก็พยายามคำนึงถึงยุทธศาสตร์ของประเทศโดยซึ่งอยู่ตอนล่างเนี่ยนะครับทางล่างสุดถ้าพูดถึงยุทธศาสตร์ของประเทศเนี่ยก็อยากได้การเจริญเติบโต อยากได้ ความสามารถในการแข่งขัน อยากได้เรื่องของการ ที่มีการกระจายโอกาสไปอย่างทั่วถึง เพราะฉะนั้นในการกำหนดยุทธศาสตร์ของธปท.เนี่ยก็เราก็จะคำนึงถึงว่าเรามีส่วนช่วย ยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การคำนึงถึงความเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจเพื่อนบ้านเศรษฐกิจต่างประเทศ การพยายามสร้างให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นเศรษฐกิจที่มีมูลค่าเพิ่ม การทำในเรื่องของการเข้าถึงบริการทางการเงิน แล้วก็ ตัวอย่างของงานที่เราทำในรูปแบบต่างๆก็มีตั้งแต่เรื่องมาตรการเกี่ยวข้องกับเงินทุนเคลื่อนย้าย เรื่องที่เกี่ยวกับระบบสถาบันการเงินระบบการชำระเงินการให้ความรู้การคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินต่างๆเหล่านี้นะครับ ทีนี้ ตรงข้างล่างนี้เองเนี่ยยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยเราก็มีความคิดอย่างนี้ว่านอกจากจะมีทิศทางแล้วเนี่ยก็จะต้องคำนึงถึงว่ามันมีข้อจำกัดอะไร เราต้องมีการบริหารจัดการข้อจำกัดเหล่านั้นที่ตัวตัวต้นเหตุ